สวัสดีครับททบ 5 HD1 ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกวันนี้เป็นเกมบิ๊กแมตช์ที่ช้างอารีนาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดวันนี้มีคุณสุรชัยวงศ์บัวขาวและผมเจษฎาศรีวิเศษรับหน้าที่เป็นทีมผู้บรรยายครับ
วันนี้เจ้าบ้านเป็นทีมอันดับ 3 นะครับ แข่ง 18 นัดมี 32 คะแนนครับ ส่วนทางผู้มาเยือนอย่าง บีจี ปทุมเนี่ยอยู่อันดับจ่าฝูงครับ แข่ง 18 นัดมี 50 คะแนนนะครับ ไปดูที่ line up ผู้เล่นครับ เริ่มที่เจ้าบ้านก่อนมาระบบ 3-5-2 วันนี้เปลี่ยน 2 ตำแหน่งนะครับ มีสุรักษ์เทศสูงเนินเป็นผู้รักษาประตูครับ ส่วนทางผู้มาเยือนเนี่ยเปลี่ยน 2 ตำแหน่งเหมือนกันครับ มาระบบ 3-5-2 ครับ ฉัตรชัยบุตรพรหมเป็นผู้รักษาประตู
นี่ถือว่าเป็นเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับ
คู่นี้แฟนบอลไทยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
เอาครับตอนนี้กำลังเช็คความพร้อมครับเขาดาวสู่เกมบิ๊กแมตช์ที่ช้างอารีนาครับ
ครับ
แล้วผู้ตัดสินคุณนทีชูสุวรรณครับให้นกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับเอาครับเจ้าถิ่นอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับอยู่ในชุดเก่งชุดสีน้ำเงินครับบุกจากขวาไปซ้ายครับในขณะที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดอยู่ในชุดเยือนนะครับเสื้อแดงกางเกงขาว
แต่เรื่องน่าแปลกครับคุณเจษฎาครับธีรศิลป์แดงดาไม่เคยยิงบุรีรัมย์ได้เลยในเกมลีกครับ
ครับ แต่ว่าดูจังหวะนี้ก่อนเดียวก็หลุยส์ซานโต้เข้าซ้ายแล้วกดลูกนี้โอ้โหเอาละครับ
โอ้โห
โอ้โหดูครับ แม่เนี่ยครับศิวรักษ์ สุดท้ายเนี่ยพยายามปัดแล้วครับแต่ก็บอลยังตุงตะข่ายครับแม่เริ่มเกมมาครับเป็นฝั่งผู้มาเยือนครับบีจีปทุมออกนำไปแล้วครับ
ผมไม่ต้องใช้จังหวะอะไรเยอะเลยครับดิโอโก้ครับแล้วเขาไม่ดีใจนะครับดีใจน้อยมากเป็นการให้เกียรติดูจังหวะทิ้งยาวมาตรงนี้จากคาโดโซนะฮะแล้วจับด้วยเท้า ขวาแล้วแต่งไปเข้าซ้ายเนี่ยกดตุ้มเดียวเนี่ยหายเข้าสามเหลี่ยมศิวรักษ์หมดสิทธิ์เลยครับนี่ฮะปัดแล้วแต่มันไม่ออกครับสุดยอดจริงๆครับดิโอโก้
ดูครับเข้าซ้ายครับศิวรักษ์พยายามปัดแล้วครับแม่คือตอนแรกตาข่ายไหวนี่
ครับ
เดี๋ยวต้องดูเลยว่าตุงตาข่ายหรือเปล่านะครับแล้วเจ้าตัวดิโอโก้ก็แน่นอนนะครับไม่ได้แสดงอาการดีใจแบบมากนักแหละครับ โอ้แต่สุดท้ายขึ้นนำไปแล้วครับ
นี่ครับไม่ดีใจครับคุณเจษฎานิดหน่อยครับ
แม่ถือว่ายิงประตูได้2เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นประตูที่103ในไทยลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับ
ครับ
เป็นตลอดกาลนะครับ
ครับ
ของดิโอโก้ครับ
เอาครับผู้มาเยือนทัก เจ็บๆเลยนะฮะขึ้นมานำก่อนครับ นาทีที่ 9 เท่านั้นครับ
ครับทีนี้อยู่ที่ฝั่งของเจ้าถิ่นแล้วครับว่าจะกลับมายังไงในเกมนี้ครับ ปิยพลยกไปทางขวา จะเปิดย้อนเข้ามาครับ จักรพันธ์ยังย้อนกลับมา นฤบดินทร์แต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้มาเหินข้ามคานไป
จังหวะขึ้นมาทักทายเหมือนกันครับกัปตันต้น
ถือว่าทีเด็ดจริงๆนะครับลูกยิงของดิโอโก้หลุยส์ซานโตครับ ลูกนี้ศิวรักษ์ต้องแก้ไขไปก่อน อุ้ยแล้วเสียบอลไปแล้วเอาแล้วครับตรงนี้ในกรอบเขตโทษแม่เนี่ยครับเกือบได้ส้มหล่นแล้วครับแม่สุดท้ายโดนสกัดทิ้งออกหลังไป
เป็นทางปิยพลนะครับไปสกัดจังหวะนี้ใส่ธีรศิลป์ไว้ ไม่งั้นแย่แน่ๆครับนี่ฮะเข้าแม่นมากครับปิยพลผานิชกุลครับ
วันนี้ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ2นัดในไทยลีกฤดูกาลนี้นี่กดยิงประตูทีมเก่าทั้งคู่นะครับ
ครับ
เกมแรกเป็นตูนเยสครับเกมนี้ดิโอโก้ไปแล้วแล้วดูจังหวะนี้ไมคอนมาเกวสเอาครับแต่งเข้าขวาไมคอนยิงลูกนี้โอ้โหทางเสาไปนิดเดียวครับยังตามหลังครับบุรีรัมย์
โอ้โห ไมคอนมาเกวสเงียบๆเหมือนไม่มีอะไรแต่ขึ้นมาตรงนี้ทางกราบขวา
แล้วดูจังหวะนี้ดิโอโก้ไหลมาทางขวาเอาแล้วครับสันติภาพขึ้นมาแล้วเปิดไปตรงนี้ธีรศิลป์ยิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหครับ
โอ้โห ใกล้เคียงที่สุดแล้วครับธีรศิลป์แดงดาจังหวะนี้โอ้โหวิ่งเข้าไปทับเนี่ย กะจะป้ายไปเสาสองมันข้ามคานครับ เนี่ยบอลเปิดมาตรงนี้จากทางสันติภาพนี่ แล้วแดงดาเนี่ยแปตามน้ำเลยครับแต่ว่ามันยังบังคับให้เข้ากรอบไม่ได้อ้าวดิโอโก้ครับ
อุ้ยแล้วดูพรรษาพลาดดิโอโก้หลุยส์ซันโตเอาแล้วครับลากเข้ากรอบเขตโทษตรงกลางมีธีรศิลป์แล้วย้อนกลับมาตรงนี้แม่มันย้อนหลังไปหน่อยครับแล้วสุดท้ายเคลียร์ทิ้งออกข้างไปเลยครับต้องชมจังหวะของรัตนากรใหม่คามิเลยครับ
โอ้ดิโอโก้นี่จบเพาะช่างหรือเปล่าครับเป็นพวกนักปั้นประติมากรนะฮะดูจะปั้นเจ้ามุ้ยอย่างเดียวเลยฮะ นี่ฮะโอ้
ดูครับคือรัตนากรนี่อ่านเกมขาดเลยครับ เข้ากลางตรงนี้เควินอินเกรโซพอแตะยาวก็โดนหวดทิ้งมาเลยครับโดยคาโดโซครับแล้วบอลตรงนี้ตกที่สุมัญญา
โอ้โห
โอ้ไปโดนกระแทกโดยเนี่ยครับอภิวัฒน์ง่วลำหินแหละครับ
ลำตัวครับไม่ได้เกร็งรอไว้ด้วย
ดูครับ เต็มเต็มเลยครับลูกนี้ครับ
คือด้วยสรีระด้วยนะฮะด้วยน้ำหนักที่เข้าไปชนเนี่ย
เปิดโด่งๆมาหน้ากรอบเขตโทษมาบอลตกตรงนี้สัสลักษณ์ เจอธิติพันธ์มาไล่อุ้ยแล้วปั๊มบอลกับสุมัญญาครับผู้ตัดสินเป่าไปทางไหนครับ
โอ้โห สสลักษ์เนี่ยโดนตรงนี้ฮะ สุมัญญานี่ก็เข้าไปช้ากว่าแล้วครับผู้ตัดสินก็ให้เป็นฟาวล์ของบุรีรัมย์ครับ
ธิติพันธ์ย้อนกลับมาสันติภาพแม่เอาชัวร์ครับย้อนมาเลยครับวิกเตอร์คาโดโซ นะครับแล้วผู้ตัดสินคุณนทีชูสุวรรณครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกที่ช้างอารีนาครับเป็นผู้มาเยือนนะครับบีจีปทุมยูไนเต็ดที่บุกมานำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่1-0ครับ
โดยได้ประตูจากทางเดียโก้หลุยส์ซันโตในนาทีที่ 9 นะครับ
เป็นเกมที่แฟนบอลชาวไทยน่าจะได้ไปพัก หายใจแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องท่ากันนะครับ
ครับครึ่งแรกเนี่ยมีไป2ใบเหลืองนะครับเป็นทางปิยพลผานิชกุลกับทางสันติภาพจันหง่อมนะครับ คนละใบเลยฮะทั้งสองทีม
เอาครับเกมเริ่มครับที่ช้างอารีนาครับ ทีนี้อยู่ที่เจ้าถิ่นแล้วครับบุรีรัมย์จะมายังไงอุ้ยจะพลิกไปเล่นครับธีรศิลป์โอ้เริ่มเกมมานี่บอมก็ใส่เลยครับผู้มาเยือนแล้วย้อนมาทางขวาที่ไมคอนมาเกรสไมคอน เนี่ยครับโดนสุมัญญา ไล่จี้มาไมคอนโยกเข้าขวาเอาครับไมคอนแต่งขวาแล้วเปิดลูกนี้มาดูครับสุดท้ายฉัตรชัยยังตะครุบไว้ได้
จังหวะแรกเนี่ยผ่านเข้าไปให้ทางฉัตรชัยต้องตบทิ้งแล้วนะครับแล้วคราวนี้จะเล่นเสาแรกของฉัตรชัย
ศศลักษณ์ไหประโคนแล้วไหลขนานเส้นมาอินเกรโซยกลูกนี้มาติดเซฟของฉัตรชัยครับ
บอลมาจากตรงนี้ครับศศลักษณ์ครับแล้วตวัดต่อด้วยซ้ายมาฉัตรชัยยังยกมือขึ้นปัดได้ครับ นี่ฮะติดหัวไหล่ครับ
ให้ช่องนี้ถือว่าสวยมากครับสำหรับศศลักษณ์ครับแล้วจริงๆไอเดียในการยิงดีแล้วครับแต่ว่าต้องชมฉัตรชัยเลยครับจังหวะนี้ณฤบดินทร์เปิดเข้ามาตรงนี้แม่ไม่ได้เปรียบเอ้าแล้วบอลตรงนี้เอาครับล็อกเข้าซ้ายองทูแล้วกดซ้ายลูกนี้มาตรงตัวของฉัตรชัยครับ
ครับ บอลเนี่ยเปิดเข้ามาจากทางขวาของทางมฤบดินทร์แล้วอองทูตบจากขวาไปเข้าซ้ายแล้วยิงมันหายเข้าหน้าอกของทางฉัตรชัยครับ
คืออย่างน้อยๆก็การพลิกบอลก็ถือว่าสร้างโอกาสให้กับทีมได้เลยครับอองทูครับอินเกรโซหยอดเข้าไปตรงกลางก็ติดคาโดโซคนเดิมแล้วครับโอ้อุ้ยแล้วบวกกันตรงนี้ชี้ทางไหนชี้ให้กับผู้มาเยือน
ครับ นี่ครับรัตนากรครับเป็นทางธิติพันธ์ที่โดนทำฟาวล์นะฮะเข้าปะทะกันกลางอากาศครับแล้วก็เป็นทางรัตนากรฟาวล์ครับ
จะเป็นซ้ายของศศลักษณ์หรือเปล่าศศลักษณ์ปั้นลูกนี้โอ้ยังปัดได้จะใจแล้วซ้ำอีกทีโอ้ยังไม่ได้ครับยังตีเสมอไม่ได้ครับที่ช้างอารีนา
โอ้โห มุมประตูอยู่แล้วแต่ว่านี่ฮะฉัตรชัยแล้วจังหวะ2นี่เป็นโอ้
เอาแล้วยกมาจังหวะนี้เอาแล้วครับโอ้แล้วยังติดเซฟของฉัตรชัยครับโอ้ยังตีเสมอไม่ได้ครับ น่าเป็นตัวสำรองที่ลงมานะครับจากกริดมีโอกาสแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินเอาแล้วครับ
โอ้ถ้าเป็นสันติภาพนี่ใบแดงแล้วครับ
โอ้โหคือเจ้าตัวนี่มีใบเหลืองก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ ศศลักษณ์อีกทีครับเบิ้ลมาแล้วตัดบอลได้ลาผู้ตัดสินครับคุณนทีชูสุวรรณครับ ว่าเป่านกหวีดหมดเวลาแข่งขันที่ช้างอารีนาครับ ก็เป็นคนนี้ครับเดียวก็หลุยส์ซานโตครับเป็นฮีโร่นะครับยิงประตูชัยนาทีที่ 9 ครับให้กับบีจี ปทุมยูไนเต็ดบุกมาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป1-0
ZENSE Football.